งหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนไทยกับลาว เป็นเมืองเก่าสมัยปลายกรุงธนบุรี เคยถูกรวมเข้าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมในช่วงหนึ่ง อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ตั้งอยู่ในแอ่งสกลนคร และอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง หรือกลุ่มจังหวัดสนุก ประกอบด้วยสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ซึ่งห่างจากจังหวัดนครพนมประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร โดยแยกออกจากจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นับเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศไทย จังหวัดมุกดาหารเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคอีสาน โดยมีภูมิประเทศติดกับแม่น้ำโขง เป็นพรมแดนกั้นแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว คำขวัญ หอแก้วสูงเสียดฟ้า ภูผาเถิบแก่งกระเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง ลือเรื่องมะขามหวาน กลองโบราณล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีน สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัดมุกดาหารคือ รูปปราสาทสองนางสถิต ประดิษฐานแก้วมุกดาหาร ซึ่งตั้งอยู่บนพาน และมีผ้าทิพย์รองรับอยู่ด้านล่าง นอกจากนี้ในตราสัญลักษณ์ยังปรากฏภาพของบายศรีธาตุพนม แนวแม่น้ำโขง และพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อสื่อถึงประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และภูมิศาสตร์ของจังหวัด ต้นไม้ ตาลเหลือง ช้างหนาว ดอกไม้ ตาลเหลือง ช้างหนาว สัตว์น้ำ ปลากดคัง ปลากดแก้ว หอแก้วมุกดาหารศาลาชมวิวริมแม่น้ำโขง สะพานมิตรภาพไทยลาวสอง อุทยานแห่งชาติภูผาเถิบ ตลาดอินโดจีน สักการสถานพระมารดาแห่งมรณสักขี จังหวัดมุกดาหารมี เจ็ด อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอคำชะอี อำเภอดงหลวง อำเภอดอนตาล อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอหนองสูง และอำเภอหวานใหญ่
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ